สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาเลาะหัวเฮือนมื้อนี้ อยากให้พี่น้องเห็นว่าธรรมชาติบ้านเฮา นี่ นี่อยู่ใกล้กับบ้านใกล้กับเฮือน แต่ว่าของกินบ้านเฮามีหลาย นี่ เห็ดละโงกแล้วก็หน่อไม้ จุดประสงค์กับมาหาหน่อไม้ แต่ก็พอยังก็เอาเบิดนั่นแหละ นี่เด้พี่น้อง เดี๋ยวหน่อยสิว่า นี่ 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 ตัวท่านได้เก็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอกพี่น้อง ห้าดอก ห้าไข่ นี่ หนึ่ง แมงบง สองดอก นี่ ในกระตาแน่ กระตาก็มีหลายดอกเติบ สามดอก เด็ดตีนมันปาไว้ ให้มันเกิดปีหน้า ปีต่อไป เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า ตีนมันออกแล้วเป็นเป็นเสือ ออกในปีต่อไปอีก เราบ่เก็บเบิดกัน เราเก็บเบิดมันสิดับเพิ่นว่า นี่มันเป็นเสือ นี่ ดอกสุดท้ายบัดนี้ อยากให้พี่น้องเห็น อ่า เลาะป่าเมื่อใดก็พอได้กินบ้านเฮา วิถีชีวิตของบ้านนอก บ้านนอกก็มีดี นี่ ในพวกแกงมันนี่ ขอบใจเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งจนจบ ฝากติดตามคลิปวิดีโอทุกคลิปแน่ ขอบใจพี่น้องหลายๆ บาย